ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปด
สวัสดีค่ะ
มิถุนายน สองห้าหกสาม ครับ วันนี้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ได้มาลงเคสที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม ครับ วันนี้ก็อยู่ที่ซอยอินทรพิทักษ์
ห้า
ห้า ครับผม เขตธนบุรีนะครับผม อ่านำโดยหลวงพ่อเจ้าวัดวัดวังขนายทายิการาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วท่านสขธีรเสกวัฒนมงคลนะครับ หรือพี่นิ่มกบนะครับผม วันนี้ทางชมรมได้นำแพมเพิร์สมามอบให้ คุณลุงคุณลุงอุทิศแซ่โอนะครับ อายุ หกสิบเอ็ด ปีนะครับ อาการป่วยของแกคืออัมพฤกษ์ครึ่งซีกเนาะ แกทำงานแล้วแกก็ตกลงมานะครับผม อ่ะให้พี่นิ่มกล่าวอะไรหนะครับ
ผมรู้สึก มีความดีที่มามอบแพมเพิร์สมามอบให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนได้ก็ประมาณสี่เดือนได้ครับก็ขอ
อ่ะอาเจ้มีอะไรพูดเลย
ขอพูดเลยครับมีอะไรพูดได้เลยครับ
อาเจ้เป็นคนดูแลนะครับ
เขาเขาพูดอย่างสูงค่ะที่มีความกรุณาต่อหนูกับพี่ชาย หนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงไม่พูดไม่เป็น
แบบจะแกะดีว่า
อะไรคะ
เดือดร้อนยังไงที่
เดือดร้อนมากเลยอ่ะหนูก็มีหนูโดนไล่ที่ก็โดนไล่ที่มาสามปีหนูก็ไปรับจ็อบเขาก็กระดูกทับเส้นเกิดไม่มีรายได้เลยทุกวันนี้กินอดอดอยากอยาก แล้วก็นี่พี่ชายก็ ไปเช่าบ้านอยู่ตรงวัดน้อยอยู่ คิดคิดมากโดนไล่ที่ก็คิดมากไม่ได้กินข้าวมาตั้งสิบวัน ก็เลยตกไปจากบันไดเลยอ่ะ
โอเคครับ อ่ะพี่ๆที่ดูอยู่นะครับ ก็
ค่ะ
น่าเห็นใจนะครับ เคสนี้ยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับ
ค่ะ
อ่า ให้ติดตามหรือว่าดูแลในเฟซเอ่อในแฟนเพจนะครับ Facebook ชมรมนะครับผมก็ อย่างน้อยเราก็ยังมีกำลังใจที่มาเป็นสะพานบุญให้นะครับผมก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับ
จะมีมีเบอร์มีเบอร์โทรศัพท์
อ่าเดี๋ยวเราจะมีเราจะมีเบอร์โทรศัพท์
สาธุค่ะสาธุขอบคุณมาก
เราจะมีเบอร์โทรศัพท์เบอร์ติดต่อของของคุณเจ้นี้ไว้นะครับผมก็
ครับก็เผื่อว่า
มีอะไรติดต่อก็โทรมาได้เลยครับ จะเข้ามาเยี่ยมจะมาดูแลหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็โทรมาที่เบอร์เจ้นี้ได้เลยนะครับผม
ค่ะ
ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับ สวัสดีครับ
สาธุขอบคุณ